สำหรับท่านใดนะครับที่เคยผูกดวงชะตา ตามหลักของโหราศาสตร์มาแล้วนะครับแล้ว ทราบลัคนาราศีของตัวท่านเองอย่างแน่นอน นะครับต้องบอกก่อนนะครับเพราะหลายคนเข้าใจผิดคำว่าลัคนาราศีคือต้องใช้ทั้งวันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดมาคำนวณร่วมกัน ถ้าท่านใดเคยผูกดวงนะครับเรียบร้อยแล้ว แล้วท่านลองมองดูสิครับว่าในดวงของท่าน มีดาวศุกร์กับดาวเสาร์อยู่ด้วยกันหรือไม่ ดาวศุกร์หรือวีนัสก็คือดาวที่เป็นหมายเลข6ดาวเสาร์หรือแซเทิร์นก็คือดาวที่เป็นหมายเลข7 6กับ7ถ้าอยู่ด้วยกันนะครับใน เรือนใดเรือนหนึ่งนะครับหรือ ถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เล็งกันเลข6กับเลข7อยู่ตรงข้ามกันเขาเรียกเล็งกัน ไม่ว่าจะกุมกันหรือเล็งกันนะครับดาวศุกร์กับดาวเสาร์หรือ6และ7นี้ เป็นคู่เสี้ยนศัตรูครับและส่งผลได้เด่นชัดที่สุดในเรื่องความรักคู่ครอง ใครที่มีดาวสองดวงนี้อยู่ด้วยกันตามที่ซินแสหมิงได้บอกไปแล้วหรือเล็งกันก็ตามนะครับส่งผลให้คุณจะมีปัญหาด้านความรักคู่ครอง หลายคนแต่งงานแล้วมีแต่ปัญหามีแต่ความยุ่งยาก หลายคนมีคู่ยากหรือมีแล้วก็มีอันต้องพรากกันไป ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งหรือไม่ได้ลงเอยกัน หลายคนแต่งไปแล้วนะครับชีวิตเหมือนติดคุก นะครับมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องยุ่งยากหลายคนนะครับมีอันจะต้อง ขัดแย้งกันไปในที่สุด มันถึงเป็นตำนานมาเลยนะครับว่าดาวศุกร์กับดาว7ดาวศุกร์กับดาวเสาร์คือ6กับ7หรือ วีนัสนะครับก็คือดาวศุกร์หรือ Saturn ก็คือดาวเสาร์ย้ำนะครับว่าไม่ว่าจะอยู่ร่วมกันที่ภพใดหรือเล็งกันนะครับในเรือนใดก็ตามดวงใครมีแบบนี้มักจะต้องวุ่นวายเรื่องคู่เรื่องความรักไม่เว้นวาย นะครับหลายครั้งที่ผมเห็นดวงแบบนี้นะครับของคนที่มาปรึกษาก็มักจะแนะนำเขาว่าเฮ้ยดวงคุณแต่งยากนะบอกกันตรงๆหลายคนก็ไม่ค่อยแฮปปี้นักกับคำพูดที่ผมบอกตรงนี้ นะครับแต่พอแต่งไปแล้วมึงเอ้ยงามไส้เห็นมาไม่รู้เท่าไหร่ บางคนนั้นคบกันมาเป็น 7-8 ปีรักกันดี พอแต่งกันไปเท่านั้นแหละครับมีเรื่องต้องหย่ากันต้องแยกทางกันในที่สุด นะครับแล้วแต่ปัญหาของใครจะมาในรูปแบบใดแต่6กับ7นั้นไม่ค่อยแฮปปี้แน่ๆโบราณก็ถึงว่าให้แก้เคล็ดโดยการที่ อยู่กันแบบไปไปมามา ถ้าโชคดีหน่อยคืออีกคนใดคนหนึ่งจะต้องเดินทางบ่อยๆอันนี้ก็พอจะได้อยู่ นะครับหรืออีกนัยหนึ่งคืออยู่กันไปเฉยๆไม่ค่อยแต่งไม่ต้องไปแต่งเป็นเรื่องเป็นราวนี่ผมก็แนะหลายคนบางคนก็เถียงคอเป็นเอ็นเลยอ้าวทำไมแต่งไม่ได้อ๋ออยากแต่งเอา เขาบอกแล้วว่าศุกร์กับเสาร์อยู่ด้วยกันมันแต่งงานยากแต่งไม่ได้หรอครั้งในชีวิตอยากจะสวมชุดเจ้าสาวจริงๆอยากแต่งเอาก็เรื่องของมึงอย่างนั้นน่ะ เขาบอกไว้แล้วแต่งยากแต่งยากก็ดันหาจะต้องแต่งตามนั้นก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะหลายคนผมบอกว่าถ้าเกิดคุณนั่นจริงก็ อยู่กันแบบ ไปเรียบๆง่ายๆนะครับแค่ผู้ใหญ่รับรู้พอแล้ว นะครับนี่เรื่องจริงนั้นเนี่ยไม่ได้ไปว่าใครหรอกนี่ขนาดไม่ได้ว่าเนี่ยด่าไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย นะครับดูกันให้ดีนะศุกร์กับเสาร์อยู่ด้วยกันหรือศุกร์กับเสาร์เล็งกันแต่งยากอยู่กันไปไปมาดีที่สุดหรืออยู่กันไปเฉยๆไม่ต้องไปแต่งอะไรเป็นเรื่องเป็นราวมากนะครับแค่ผู้ใหญ่รับรู้พอแล้วนะก็เอาเคล็ด มาฝากเคล็ดลับมาฝากจริงๆมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งจริงๆแล้วดาวที่บอกถึงปัญหาเรื่องชีวิตคู่ความรักมันมีอีกหลายรูปแบบแต่นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่หยิบยกเอามาอธิบายให้ฟังสวัสดีครับ